สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ทุกคนครับมื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่วัดบ้านหนองถมตำบลดู่อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับมื้อนี้เป็นการเทพื้นนะครับ พี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิง นี่ครับพี่น้องครับ กำลังเทพื้นเลย นะครับ พี่น้องอยากร่วมบริจาคทำบุญนะครับเดี๋ยวผมจะปักไว้ข้างล่างนะครับ พี่น้องอยากร่วมทำบุญ นะครับ เดี๋ยวผมจะปักเลขบัญชีของวัดบ้านหนองถมนะครับไว้ ใน ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ บรรยากาศกำลังเทครับพี่น้องครับนี่ ครับพี่น้องกำลังเทกันเลยครับ ครับพี่น้องครับ ใส่ปูนประมาณ65คิวครับพี่น้องครับ มื้อนี้ เสร็จเรียบร้อยแน่นอนครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งการเทเวลาแล้วนะครับ ตอนนี้เบิ่ง เท ก่อนนะครับ